ในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงขยายผลของทุเรียนเนาะหลายๆท่านก็กำลังเติมอาหารให้ทุเรียนไม่ว่าจะเป็นใส่ปุ๋ยเคมี8 24 24นะครับเพื่อขยายผลในช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงสำคัญเลย อย่างที่ผมบอกนะครับช่วงนี้ ทุเรียนจะต้องการธาตุอาหารหรืออาหารเนี่ย มากกว่าปกติเพราะฉะนั้นช่องทางหลักที่อาหารจะได้รับเนี่ยก็คือทางดินหรือทางรากทีนี้นะครับพี่น้องชาวสวนทุเรียนส่วนใหญ่เนี่ยชอบคิดว่าเราใส่ปุ๋ยเท่านี้เพียงพอแล้วมาดูในสถานการณ์จริงกันดีกว่า ว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเพราะหลายๆครั้งนะครับเราคิดว่าปุ๋ยอย่างเดียวเพียงพอแต่เรากลับละเลยเรื่องราก นะครับทำไมผมถึงบอกว่าเราละเลยเรื่องราก ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมอยากให้กล้องซูมเข้ามาดูนิดหนึ่งนะครับเวลาเราใส่ปุ๋ยเนี่ยนะครับ เราก็จะโรยบริเวณทรงพุ่มเนาะ เสร็จปุ๊บเมื่อใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วพี่น้องเกษตรกรหรือพี่น้องชาวสวนเนี่ยก็จะรดน้ำไปนะครับ เพื่อหวังให้ปุ๋ยที่เราโรยไปเนี่ย ละลายน้ำและลงไปตาม แนวนี้นะครับ ซึ่งเป็นแนวเดียวกับอะไรครับ รากของทุเรียน ที่อยู่บริเวณนี้ เมื่อธาตุอาหารเนี่ยอยู่ใกล้รากเมื่อไหร่ เมื่อเวลาพืชคายน้ำนะครับก็จะดูดธาตุอาหารพวกนี้เข้าไปตามกระบวนการการเจริญเติบโตของเขาแต่ในความเป็นจริง ทำไมผมถึงบอกว่าปัญหารากพี่น้องชาวสวนส่วนใหญ่ชอบละเลยนะครับมาดูในความเป็นจริงกัน ในความเป็นจริงนะครับพอเวลาเราใส่ปุ๋ยไป โรยเหมือนเดิมนะครับเสร็จปุ๊บรดน้ำตาม ถ้าดินแน่นดินแข็งหรือดินเสียนะครับมันจะไม่ลงเป็นแนวดิ่งแบบที่ผมวาดเมื่อสักครู่มันจะไปยังไงล่ะทีนี้ อย่าลืมนะครับเวลาเราขุดดินเนี่ยดินยิ่งลึกนะครับยิ่งแน่นยิ่งแข็งเพราะฉะนั้นน้ำจะไหลไปได้ยากทีนี้ไปไหนล่ะ ก็จะไป ตามด้านข้าง นะครับไปตามด้านข้าง นอกจากน้ำจะไปตามด้านข้างแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกเลยน้ำก็จะพา ธาตุอาหารนะครับ หรือปุ๋ยที่เราใส่เนี่ยออกไปตามด้านข้าง เหมือนกัน ถ้าไม่เชื่อผมลองย้อนดูนะครับลองนึกดูว่า บริเวณที่เราข้างๆต้นทุเรียนที่เราปลูกเนี่ยนะครับหญ้างามกว่าหรือเปล่าถ้าหญ้างามนะครับ หญ้างามกว่าต้นหรือหญ้างามผิดปกติเนี่ย หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยไป พึงระวังได้เลยนะครับว่าต้นทุเรียนต้นนี้ของเรา กำลังมีปัญหา ที่ดิน และราก เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะโถมปุ๋ยเคมีไปสักเท่าไหร่นะครับรับรองเลยว่า ทุเรียนต้นนี้จะได้รับจริงๆเนี่ยไม่ถึง 30% เพราะฉะนั้น เรามาทำให้ต้นทุเรียนต้นนี้นะครับดินดีรากดีสามารถดูดซึมพวกธาตุอาหารหรือปุ๋ยเนี่ยที่เราใส่เข้าไป ได้เต็มที่แบบแนวดิ่งอย่างนี้ 100% ดีกว่าไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับผมอยากให้พี่น้องชาวสวนทุเรียนเนี่ยนะครับลองดูพฤติกรรมนะครับของเราดูว่าตั้งแต่เราปลูกทุเรียนมาเนี่ยเราได้ปรับปรุงดินไหมเราได้ มีการเช็คดูว่าดินของเรามีปัญหาหรือเปล่าแล้วกลับกันนะครับวิธีที่เช็คง่ายที่สุดนะครับอย่างที่ผมบอกเลยหญ้าคุณงามหรือไม่ ถ้าหญ้าคุณงามนะครับนั่นแสดงว่าคุณกำลังมีปัญหาที่ดินบริเวณต้นที่คุณปลูกเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับผมมีวิธีแก้ คืนดินดีในมือผมนี้นะครับเป็นตัวสารปรับสภาพดินสูตรเข้มข้นขวดนี้นะครับปกตินะครับ650 บาทแต่วันนี้ไม่ขายนะครับ219 บาทเท่านั้นส่งฟรีเก็บปลายทางได้แต่ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับมาดูคุณสมบัติก่อนดีกว่า ว่าคืนดินดีนะครับ จะช่วยแก้ปัญหายังไง เมื่อปรับสภาพดินเสร็จแล้วเนาะหลังจากใช้คืนดินดีนะครับ สิ่งที่ท่านจะได้เลยนะครับเวลาที่เราลดน้ำตามไปหลังจากใส่ปุ๋ย น้ำพวกนี้จะไหลลงไปแนวดิ่ง เมื่อเราคาดหวังว่ารากพืชอยู่ตรงไหน เราต้องการให้อาหารไปตรงรากพืชตรงไหนนะครับผมรับรองได้เลยว่าอาหารนะครับหรือปุ๋ยที่เราใส่ไปเนี่ย ก็จะตามไป บริเวณน้ำที่เราลดปัญหานะครับของการที่น้ำเนี่ยมันกระจายตัวออกด้านข้างทำให้หญ้างามนั่นเอง ทีนี้ ตรงนี้นะครับ เมื่อเราใช้อย่างสม่ำเสมอนะครับ ผมรับรองเลยว่าจาก 30% ที่ผมบอกถ้าเวลาเรามีปัญหาเรื่องดินแล้วเราละเลยนะครับ จะกลายเป็น 90-100% ที่พืชจะได้กินอาหารที่เราใส่อย่างเต็มที่ ทีนี้วิธีการใช้ล่ะครับสำหรับคืนดินดีกรณีที่ เรากำลังฟื้นสภาพต้นอย่างนี้หรือเรากำลังขยายผลแบบนี้นะครับวิธีการใช้คืนดินดีง่ายมากๆครับถ้าสมมุติว่าเวลาที่เรากำลังจะใส่ปุ๋ย ผมแนะนำให้ใช้คืนดินดีนะครับ1ฝาคลุกปุ๋ย1กระสอบ ตรงนี้ง่ายที่สุดแล้วและเอาไปโรยโคนต้นเสร็จแล้วนะครับก็รดน้ำตามปกติ หรือถ้าท่านใดนะครับคลุกปุ๋ยไม่ทันหรือไม่สะดวกผมแนะนำนะครับให้ใช้คืนดินดีนะครับในอัตรา 20 ซีซีผสมน้ำ 20 ลิตรคืนดินดีของเรานะครับเป็นสูตรเข้มข้นไม่ต้องใช้เยอะไม่ต้องเผื่อเยอะนะครับใช้แค่ตามอัตราที่กำหนดก็พอ เมื่อใช้แล้วนะครับแล้วรดน้ำตามไปนะครับผมบอกได้เลยว่าคุณจะเจอผลลัพธ์ที่แตกต่างอย่างแน่นอนแต่วันนี้นะครับฟังผมพูดจบแล้ว มาทั้งทีต้องมีโปรโมชั่นเด็ด 7 ขวดนี้นะครับ ปกติคืนดินดี 7 ขวด ราคาอยู่ที่ 4,550 บาท แต่วันนี้ไม่ขายจัดไปครับ 7 ขวด 999 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางได้นะครับสำหรับท่านใดนะครับ ถ้าสนใจโปรโมชั่นนี้เราจำกัดแค่ 20 ชุดเท่านั้น รีบพิมพ์สนใจใต้คอมเมนต์นี้ และถ้าท่านใดนะครับ คิดว่าโพสต์นี้มีความรู้ที่ค่อนข้างดีฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ